เคยสงสัยไหมครับว่าโจรบนไม้กางเขนที่อยู่ใกล้ๆพระเยซูเขาแค่หันมาหาพระเยซูแล้วก็บอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์ทรงเข้าไปสู่สวรรค์พระเยซูหันมาบอกว่าวันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์แปลกมากเลยครับที่คนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอที่ทำความชั่วมาตลอดชีวิตจะได้เข้าสวรรค์มันเป็นจริงได้หรือเปล่าครับ
CGN Thai.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ครับกับผมอาจารย์ Life วาระมีชูธนนะครับผมเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรเมืองไทยและวันนี้ได้มีโอกาสและเป็นเกียรตินะครับมานำบทเฝ้าเดี่ยวในกาลาเทียบทที่3นะครับข้อที่ 1-9 ครับผม
กาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 9
โอ ชาวกาลาเทียคนเขลา ใครสะกดดวงจิตของพวกท่านให้เห็นผิดไปได้ ทั้งๆที่ภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าท่านแล้ว ข้าพเจ้าใคร่รู้ข้อเดียวจากท่านว่า ท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ หรือได้รับโดยความเชื่อตามที่ได้ฟัง ท่านทั้งหลายเขลาถึงเพียงนั้นทีเดียวหรือ พวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณ แต่จะจบลงด้วยเนื้อหนังกระนั้นหรือ ท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมาย โดยไร้ประโยชน์หรือ ถ้าเป็นการไร้ประโยชน์จริงๆแล้ว พระองค์ผู้ประทานพระวิญญาณแก่ท่านทั้งหลาย และทรงสำแดงฤทธานุภาพท่ามกลางพวกท่าน ทรงทำเช่นนั้น โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ หรือโดยความเชื่อของพวกท่านตามที่ได้ฟัง อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไร ขอให้รู้เถิดว่าเหล่าชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัมอย่างนั้น และพระคัมภีร์นั้นรู้ล่วงหน้าว่า พระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่า ชนทุกชาติจะได้รับพรเพราะเจ้า เพราะฉะนั้น คนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ
ในกาลาเทียบทที่ 3กำลังพูดถึงจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนไปหาชาวกาลาเทียแล้วมีข้อความที่สำคัญเยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปสู่พระวจนะคำผมอยากจะเล่าเรื่องเพื่อนของผมคนหนึ่งครับเขาเป็นชาวอเมริกันตัวเขาเองแล้วก็ภรรยาของเขาก็เป็นชาวอเมริกันทั้งคู่เดินทางมาอยู่เมืองไทยแล้วก็มีลูกครับ2คนพออยู่มานานๆไปมี4คนเลยครับก็มีลูกเพิ่มนะครับแต่เชื่อไหมครับลูกทั้ง4คนเนี่ย1ใน4เป็นคนไทยครับฮะลูกฝรั่งทำไมมีคนไทยอยู่ในนั้นก็เพราะว่าเขารักคนไทยมากเขาก็เลยรับเด็กไทยคนหนึ่งมาเป็นบุตรบุญธรรมนะครับแล้วเขาก็ รักเด็กไทยคนนี้มากแล้วเขาก็เลี้ยงดูพูดภาษาอังกฤษดูแลเติบโตจนเด็กคนนี้ครับพูดง่ายก็คือเป็นชาวต่างชาติเลยครับถึงแม้ว่าหน้าตาจะเป็นเด็กไทยนะครับแต่นามสกุลเป็นนามสกุลของคนอเมริกันเลยแล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปเจอกับคุณปู่คุณตาคุณย่าที่อเมริกานะครับพูดง่ายพูดภาษาอังกฤษชัดแจ๋วเลยนะครับจริงๆแล้วคุณกับผมเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเราเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้จักพระกิตติคุณไม่รู้เรื่องพระเยซูหรอกครับแต่เพราะว่าพระเจ้านั้นรักเรามากพระองค์จึงส่งพระเยซูมาให้พระเยซูนำความรอดมาสู่ชีวิตของเราและเราเองซึ่งไม่ได้เป็นคนยิวเราเป็นคนไทยเรานั้นถูกรับเป็นลูกบุญธรรมในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในครอบครัวใหม่ของเราอาจารย์เปาโลกำลังเขียนไปบอกคริสตจักรในกาลาเทียเพราะว่าคริสตจักรในกาลาเทียเนี่ยไม่ได้เป็นคนยิวนะครับมีคนยิวอยู่บ้างแต่เป็นชาวต่างชาติซะเยอะครับแล้วชาวต่างชาติก็ถามว่าอ้าวผมไม่ได้เป็นคนยิวแล้วผมจะได้ความรอดมาได้ยังไงอาจารย์เปาโลก็เลยเขียนไปบอกกับเขาว่าฟังดีๆนะครับคนยิวเนี่ยเขาภูมิใจมากเลยที่พระเยซูมาเกิดในเมืองของเขาในประเทศของเขาเขารู้สึกว่าความรอดต้องมาจากชาวยิวอย่างแน่นอนแต่ว่าขนาดพระกิตติคุณถูกกระจายออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านชาวยิวที่ต้องแบกรับกฎเกณฑ์ทั้ง613ข้อได้แบกเอากฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วก็การประพฤติเหล่านี้เอาไปใส่ไว้เป็นภาระของชาวต่างชาติด้วยชาวต่างชาติพอรับเชื่อโอ้อยากจะเชื่อในพระเยซูได้ชีวิตรอด เชื่อในการตายของพระเยซูเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเจ้าแต่ต้องรับการกระทำกฎเกณฑ์อีก613ข้อมาด้วยมันรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่นะครับอาจารย์เปาโลเขียนไปและหนุนใจคนกาลาเทียดูคำถามที่อาจารย์ถามครับอาจารย์เปาโลในช่วงนี้เขียนเป็นคำถามเยอะมากเลยอาจารย์ถามว่าท่านได้รับพระวิญญาณโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือท่านได้รับพระวิญญาณโดยตามความเชื่อที่ท่านได้ฟังฮัลโหลพี่น้องได้พระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องได้มารู้จักกับพระเจ้าผ่านการประพฤติตามพระธรรมบัญญัติหรือโดยความเชื่อที่ท่านได้ฟังคำถามที่สองอาจารย์เปาโลถามท่านทั้งหลายเขลาถึงเพียงนั้นเลยเหรออาจารย์เปาโลกำลังดุแรงนะครับว่าคุณคิดได้ยังไงว่าคุณต้องทำคุณต้องรักษากฎเกณฑ์อีก600ข้อเพื่อคุณจะรอดไม่ใช่อาจารย์เปาโลบอกว่าคุณไม่น่าจะเขลาถึงขนาดนี้นะคุณน่าจะเข้าใจดีว่าความรอดมาโดยความเชื่อคำถามที่3อาจารย์เปาโลถามว่าพวกท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแต่จบลงด้วยเนื้อหนังการกระทำอย่างนั้นเหรอไอ้นี่ใกล้ตัวคุณมากเลยครับตอนที่ผมและคุณมารู้จักกับพระเยซูใหม่ๆหลายคนที่นั่งฟังอยู่เป็นคริสเตียนลองกรอเทปกลับไปวันแรกที่เรารู้จักกับพระองค์นะโอ้เราเชื่อในใจรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราแต่พอเราเป็นคริสเตียนนานๆไปเราดันให้ความสำคัญกับมาโบสถ์ให้ตรงเวลาเฝ้าเดี่ยวหรือยังวันนี้แต่งตัวไม่สวยเลยมาโบสถ์ใส่กางเกงยีนขึ้นไปได้ยังโอ้เราอยู่ในการประพฤติการกระทำตลอดเวลาแล้วเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายนอกมากๆแทนที่เราจะจำได้ว่าเรามาเชื่อพระเจ้าโดยการที่เราเชื่อในพระองค์คำถามที่4 ท่านทั้งหลายได้รับประสบการณ์มากมายโดยไร้ประโยชน์เหรอท่านได้รับประสบการณ์ได้รู้จักกับพระองค์ได้เห็นการอัศจรรย์พระองค์ตอบคำอธิษฐานประสบการณ์ส่วนตัวมีเยอะมากเลยมันจะไร้ประโยชน์มากถ้าคุณเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านั้นมาเพราะคุณทำบางสิ่งบางอย่างพูดง่ายๆถ้าคุณจะอยากได้อะไรจากคุณพ่อคุณแม่หลายครั้งเราต้องทำจัดบ้านให้ดีเป็นเด็กน่ารักเรียนให้เก่งเพื่อจะได้ของแต่กับพระองค์มันไม่ใช่ไงกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับพระเจ้าพระบิดาของเราเราแค่เชื่อว่าพระองค์จะทำเราแค่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าตายไถ่บาปแทนเราความรอดจึงมาถึงเราคุณและผมหลายครั้งเราติดอยู่ในการประพฤติจริงๆครับแล้วก็เขาเรียกว่านิสัยเก่าๆของเรามันยังอยู่ในตัวของเราก็คือเราต้องทำความดีเราต้องช่วยเหลือคนยากจนเราต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างงู้นเพื่อที่เราจะรอดฟังดีๆนะครับไม่มีอะไรที่คุณจะทำเพื่อคุณจะรอดได้สิ่งเหล่านี้มันต้องทำเพราะคุณได้รับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิตให้ผมพูดใหม่นะครับคุณไม่สามารถที่จะทำความดีเพื่อให้คุณได้ความรอดแต่ความดีที่คุณทำนั้นต้องเกิดขึ้นเพราะความรอดที่พระองค์ให้ในชีวิตของคุณงั้นเราต้องปรับทัศนคติใหม่ในตัวของเราว่าทุกวันนี้เราช่วยเหลือคนยากจนเรา ลงเวลากับคนอื่นเราอธิษฐานเพื่อคนอื่นเราเสียสละเอาชีวิตเอาเงินทองหรือให้กับทำความดีกับคนอื่นเยอะแยะมากมายไม่ได้ทำเพื่อให้เราจะรอดนะครับแต่ทำเพราะพระองค์ให้ความรอดกับเราในวันนี้อยากจะบอกว่าความดีที่คุณและผมทำนั้นไม่เพียงพอที่จะเข้าสวรรค์แน่นอนแต่เพราะพระเยซูความดีของพระองค์จึงทำให้เรานั้นสามารถเข้าไปในสวรรค์แล้วก็อยู่กับพระองค์ตลอดนิจนิรันดร์ได้ขอให้เราเชื่อแค่เชื่ออย่างเดียวเลยครับว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระเจ้าตายไถ่บาปแทนคุณและให้ความเชื่อนั้นมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณเองในวันนี้ให้เราอธิษฐานขอความเชื่อของเรานั้นจะเพิ่มพูนแล้วก็ที่เราจะกระทำความดีไม่ใช่เพื่ออะไรนะแต่เพราะพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขออย่าให้ข้าพระองค์ต้องพยายามที่จะทำความดีต่างๆนานาพยายามที่จะเอาใจพระองค์เพื่อให้พระองค์นั้นให้ข้าพระองค์ได้มีสิทธิ์เข้าสวรรค์พระองค์ได้ประทานพระเยซูบนไม้กางเขนแล้วข้าพระองค์รอดแล้วและความดีทั้งหมดในชีวิตของข้าพระองค์ที่เหลืออยู่ข้าพระองค์จะทำเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความเชื่อที่มีอยู่ในตัวของอับราฮัมในตัวของอิสอัคยาโคบโยเซฟความเชื่อเหล่านั้นได้ขับเคลื่อนคนในพระคัมภีร์ไม่ใช่การกระทำของเขาและขอในเช้าวันนี้ที่พระองค์จะขับเคลื่อนชีวิตของข้าพระองค์ด้วยความเชื่อข้าพระองค์กราบทูลขอร้องให้พระองค์ได้มีชีวิตของพระองค์เต็มบริบูรณ์ในชีวิตของเราทุกคนและที่เราจะออกไปเป็นแสงเป็นเกลือให้กับคนอื่นๆอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับใครที่ได้รับพระพรนะครับจากการเฝ้าเดี่ยวจากพระวจนะคำอยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกันนะครับระดมกันนะครับในการกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook หรือในเพจของ CGN CGN เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินต่อไปได้เขาจะเป็นพระพรต่อไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถวายทรัพย์เข้ามา หรือไม่ก็อธิษฐานเผื่อ หรือไม่ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับช่วยกรุณาคอมเมนต์ใต้โพสต์ต่างๆนะครับแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วอย่างน้อยนะครับท่านจะเป็นพระพรกลับมาให้กับเราด้วยครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ